ล้างขบู
ล้างเนี่ย
ฮะ
ล้างเป็นเนี่ย
อยู่ตรงไหนก็แก้เอามาล้างก็ซื้อเลยเนาะ นี่นะครับโอ้ น้ำนี่แห้งแล้ว จังจังนิ้วก็อยู่นะ
สองนิ้ว
ปั๊มสองนิ้วนะครับที่ใช้ดูดอ่ะมันใหญ่เกินนะครับ <laughs> ปั๊มสองนิ้วใหญ่เกินครับ ต้องมาใช้ แบบสตาร์ทมือครับเครื่องเบนซินนะครับ <coughs> มันก็เป็นเครื่องดูดน้ำเหมือนกันครับ อันนี้จังนิ้วว่าโอ้
นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่ง จะเอาไปเอาตัวนี้ไปใช้ครับ ก็ทด ลดท่อลงมาครับเหลือนิ้วเดียว ที่ใช้สูบอยู่ก็ปั๊มสองนิ้วครับ เสียบไฟเอานะครับ ไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับเสียบไฟเอานะครับ <laughs> สองนิ้ว ใหญ่เกินครับ
ล้างแบบไหนวะ
น้ำออกไม่ทันนะครับ นะ มียุขบูนะ บุ้งน้ำมันมันลงบุ้งใดกับบุ้งนั่นเนี่ยเนาะ มันไล่ลงใดโอ้ยเอาไข่ของมาแกะเว้ย แกะกลุ่มกองมันนั่นนะเป่าไอ้เบิด ฟังเสียงมันฟืดๆอยู่ไม่ค่อยได้ติดอะครับวะ ล้างขบูแล้วก็เป่ากล่องนะ เนี่ยไข่ขวางมันเนี่ย โอ้เนี่ย
เอาให้ร้านก็ดีกว่า
โอ้ยเฮาล้างก่อนไปให้ร้านเขาเฮ็ดได้ยัง
ล้างเป็น ล้างกูเป็น
เป็นล้างบ่เป็นเนี่ยกระจุ่มน้ำมันนะซิ มันมีน็อตจับแล้วก็แก้มาล้างก็ซื้อล้างขบูนะ ไปให้ร้านเขาเฮ็ดยัง ร้านเขาก็เอาไปสุเสียเนี่ย อันนี้แค่ล้างขบูก็ติดแล้วนะ น้ำมันลงบ่ซะนะ ไปร้านเขาเฮ็ดก็อ้าวเปลี่ยนว่าเฮียนเดี๋ยวเสร็จนั้นสนี้ตายสุเสียเนาะ <laughs> เขาต้องล้างก่อนแล้วเนาะ ล้างเองแม่งหรือ ไม่เห็นเลยเคียงนะ
ล้างเป็นนะมึงไง
โอ้ยก็แกะออกมาแล้วก็มาล้างเบนซินนะแปรงสีฟันมา
ฮะ
แปรงสีฟันมาฮู้ฮู้ฮู้สิ มันบ่ซะมีหยัง ของใหม่นะครับ แต่ไม่ได้ใช้ <laughs>
แล้วก็มีตัวใดต้มก็มาเบิ้งดูน็อตนะ
ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นเต็ม บอมันมีกล่องนะ นะแกะอันดำๆนะเอาก่อนเอา
เนี่ย
อืม
ติดนี้ติดลุมเนี่ย
เอาก็แกะออกแม่
บ่มีน็อตบ่เห็นน็อต
เนี่ย
ไหน
ไม่ยังนะเออเนี่ยเนี่ยกล่องเนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น เปิดแล้วเนี่ย
แต่ต้องแกะอันนี้เอาก่อน
บ่เห็นน็อตเนี่ย
เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นไหมก็ เออนะ โอ้ย
แม่นเนาะ
ยัง เป็นตัวล็อกมันนะแสดงวะ มันมุ่นนะมันแสดงวะเป็นตัวล็อกอยู่เลยนะ เออ ลองโยกมาดูติดมั้งเด้ มันต้องออกได้นี่ มันเฮ็ดซะได้ อืม มันมีล็อกอยู่อะ เนี่ยอันเนี้ยตัวล็อกคักอันเนี้ยมาว่าดินบ่ ครับบ่ มันเสียบอยู่ก็
แซ่บอยู่
ดึงลง กดได้บ่
บ่
อันเนี้ยกด
กดติดนี้
อันเนี้ยกดได้บ่
บ่
ปุ่มนะ นี่นี่
ติดนี้อ้าว
เอาเฮ็ดซะได้เอาออกวะ แกไปควางจิ้มเขาก็ ลองเอาดันเขาดูดิ แข้งก็
แม่นเนาะ
เนี่ยเหี้ยเนี่ยโกงอยู่เนี่ย โกงนะ เฮ็ดซะได้บ่ เอานี่ออกนะ เอานี่ออกก็แค่นี้มาล้างเนี่ยอยู่เนี่ย เฮ็ดซะได้เอาอันดำนี้ออกเนี่ย มันต้องออกได้สิ มันต้องมีแนวมันอยู่เนี่ย โอ้เอาอันดำออกมาได้ก็จบแล้ว เห็นแล้วนะกองอะอยู่เนี่ย นี่แกะเอามาก็มีน็อต หรือว่าบ่มีน็อตแม่เป็นอันนั้นมุ่นนะโอ้บังดิ มุ่นเนี่ยออก
เนี่ย
เออแล้วก็ฮอตมาบังดิอีฮอตได้ปะวะ ฮอตนี่นะ ฮอตได้ปะวะ มุ่นล็อกไว้ซื้อไว้นะบ่ครับบ่ มันเอาล็อกไว้ซื้อ
มุ่นกันน้ำมันออกเนี่ย
ดิ
อืม
เนี่ยขบูอยู่เนี่ยเนี่ยแม่นเลยเนี่ย เนี่ยเอาดำนี่ออกเนี่ย
เหนียวออกใส่มันล็อกนะ
มันต้องมีวิธีเอาออกอยู่เนี่ย ใส่วิธีได้ปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกนั้นเนี่ย ดึงสไลด์แค่นั้นเนี่ย ติดเนี่ยมันวะ เนี่ยมันติดอันนี้เนี่ยเอา มันติดล็อกอันนั้นนะซ่องตัวนะเห็นปะโอ้ ฮะ เนี่ยอันล็อกซ่องตัวเนี่ย อี อี อีมันล็อกไว้นะ อันล็อกซ่องตัวนะเห็นปะ แกะ แกะที่ครอบ <laughs> คาบูออกไม่ได้นะครับ ติดล็อกสองตัว <laughs> แกะไม่ได้นี่ผมนี่ก็งึดละ <laughs> เนี่ยมันล็อกอยู่แค่เนี้ยสองตัวเนี้ย มันครอบกล่อง เฮ้ยมันครอบคาบูนไว้ซื้อ เอาไปให้ช่างทำก็ประมาณโอ้ ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยขึ้นครับ
ไม่ไปแล้วทำขี้เหือ
<laughs> นี่ก็ช่างช่างช่างทำเองนะครับ ไม่ได้เรียนมานะครับ แต่ดู YouTube เอา
หมดเงินเป็นพันไม่ได้คืนเลย
<laughs> บ่ค่อยได้ใส่นะเคียงเนี่ยโว้ เออเนี่ยสวิตช์ดึงดีออกก่อน เนี่ย ดึงเอาเลย เนี่ยดึงกันดีเนี่ย
เดี๋ยว
ดึงอีก เบิ่งดูมันแย่อยู่สไดมาเนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จำไว้เดี๋ยวเนี่ยอันนี้เขา ไส้ดำแดงกับบะหมี่มันเนี่ย
ได
เนี่ย
เนี่ยจำ
อันนี้ไส้แดงอันเนี้ยขาวแดงเนี่ย
กระจับแม่อันเนี้ยขาวแดง
เอออันนี้ขาวแดง
เออ
อันนี้ขาวดำนี้
อืม เบิ่งดู อันนี้เนี่ยล็อกอยู่เนี่ยเบิ่งดูมันล็อกอยู่เบิ่งใด เบิ่งหางหุ่นเพ่นดิ
บ่มีว่ะ
เนี่ยล็อกซ่องตัวแน่ สะเดวะ มันต้องดันลงไง
ก็ดันลงแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดันแหงไล่ก็หักเลยเนาะ
นี่ตัวล็อกวะ หรือว่าใช้ของงัดนี่ออกวะโอ้
ไหน
ปลั๊กแบนนะงัดให้มันหลุดจักนะ มันเป็นเน้นเหรอวะ โอ้ล็อกตายเสียเดี๋ยวมันวะ โอ้งัดทางไงข้างในเสียบข้างใน
บ่ได้หรอก
ได้เบิ้ง เนี่ย เนี่ยโอ้ยเอา
เบิ่ง
งัดออกเอาเสียบเข้าไป เอาผมว่าเอาหางเบนก็บ่แม่นมีล็อกอยู่นะบ่เห็นก็ เนี่ย เนี่ย
เออเออ
โอ้โห <laughs> พอละสิบนาทีพื้นที่เต็มวะ